ส่องภาพล่าสุดแม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่ใบ้หวยคนดัง โอ้โห สะดุดตาทองเส้นใหญ่มาก เมื่อใกล้เข้าเทศกาลหวยออกบรรดานักเสี่ยงโชคทั้งหลาย ต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอเลขเด็ดจากเหล่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ใบ้หวยคนดัง ซึ่งแม่น้ำหนึ่งก็เป็นอีกบุคคลที่เรียกได้ว่าให้หวยแม่น จนมีกลุ่มไลน์แนวทางใบ้หวยโดยเฉพาะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านแม่น้ำหนึ่งเปิดตัวแฟนหนุ่มคนใหม่ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้หัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหลังมีดราม่าโหมกระหน่ำอยู่พักใหญ่ ล่าสุดทางด้านแม่น้ำหนึ่งได้ออกมาโพสต์รูปภาพล่าสุด งานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาสะดุดตาที่สร้อยทอง และกำไลทองเส้นเบ้อเร่อที่กระแทกตาเต็มๆเลยทีเดียว เห็นแล้วอดอิจฉาไม่ได้เลยจริงๆ ซึ่งแม่น้ำหนึ่งก็ได้โพสต์ว่าหากวันใดที่เหนื่อยและท้อ ขอแค่เรายังเติมพลังใจให้ตัวเองในทุกวัน ขอขอบคุณภาพจากแม่น้ำหนึ่งพิรดาและแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ